ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วมีการบันทึกไว้หรือไม่บันทึกไว้ก็แล้วแต่ สิ่งที่ท่านสอนนะเป็นภูมิธรรมภูมิปัญญาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือภูมิธรรมภูมิอันนี้คือความหมายที่น้องบอกเรานะคะ นี่คือภูมิธรรมภูมิปัญญา
อ่าฮะ
ภูมิธรรมภูมิปัญญาภูมิรู้คือการที่เกิดรู้ได้ด้วยจิต
น้องบอกอีกแล้ว
รู้ในจิต เหมือนเราเอาโจทย์มาตั้งสักข้อหนึ่งเนี่ย
อ่า
แล้วพอเราดูโจทย์เนี่ยเราสามารถตีโจทย์นั้นได้ เราสามารถเข้าใจในโจทย์นั้นได้ นั้นเขาเรียกว่าภูมิภูมิธรรมภูมิคือภูมิรู้อะภูมิรู้ที่เกิดขึ้นในจิตอะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่น้องเคยอธิบายให้น้องฟัง
อ๋อ อ๋อ น้องอธิบายให้แม่ฟัง ว่าอย่างนั้นโอ้โหสุดยอดอีกแล้วท่านใดต้องการเป็นกระบอกเสียงให้กับข่าวนี้นะครับผมเหมือนเดิมครับผมกดไลค์ให้กับจอนนี่แล้วก็กดแชร์ออกไป นะครับจนกว่าข่าวนี้จะจบนะครับทุกท่านเออ นี่ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับคำว่าภูมิธรรมภูมิปัญญาว่าอย่างนั้น โอ้ยนะครับผมอะไรนะจิตสื่อจิต ไม่ใช่ตัวหนังสือนี่เฉียบนะครับผมกับหัวข้อของเขานะ ว่ายังไงต่อ
แต่ไม่ใช่ตัวหนังสือที่คุณมองว่าคุณท่องตัวหนังสือ อันนั้นได้แล้วอันนั้นคือคุณมีภูมิธรรมภูมิปัญญาไม่ใช่นะคะ ตัวหนังสือไม่ใช่ภูมิธรรมภูมิปัญญา แต่การเข้าใจกระจ่างในตัวหนังสือนั้นต่างหากที่เรียกว่าภูมิธรรมภูมิปัญญา คุณสามารถตีความได้กระจ่างหรือเปล่า แล้วเวลาคุณตีความได้อะคุณตีความแล้วคุณมองว่าคุณตีได้กระจ่างอะแล้วคนที่เขาวิปัสสนากรรมฐานเขามาฟังคุณน่ะเขายอมรับในคุณไหมเขามองว่ามันกระจ่างจริงไหมหรือคุณรู้แต่ตัวคุณ
ฮะ
อ่านั่นก็ต้องไปดูอีกทีนึงเอง
ก็ก็ดูสิครับคุณแม่ ว่าชาวพุทธทั้งประเทศนะเขายอมรับกี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นไหมพูดมาปุ๊บมันเข้าตัวเองปั๊บเลยนะครับ อืม ดูสิครับคนยอมรับเท่าไหร่ นะครับดูสิขนาดไลค์ในช่องตัวเองคนยอมรับกี่คนที่ไปคอมเมนต์น่ะที่คอมเมนต์ยอมรับเนี่ยถึง ยี่สิบสามสิบ คนไหมคนที่ไม่ยอมรับกี่ร้อยกี่พันคน เห็นไหมครับ โอ้ยสักแต่จะพูดมันไม่ได้ต้องดูความเป็นจริงด้วยว่ามันยังไงต้องเช็คช่องตัวเองเช็คคอมเมนต์ตัวเองด้วยนะ เออไม่ใช่พูด พูดเข้ารูตัวเองอะนะครับผมอืมภาษาอีสานบ้านเฮาก็ว่าเว้าเข้าตะฮู้กะของอะไรประมาณนี้นะครับ
แต่สิ่งที่น้องตอนนี้น้องอายุแค่ อ่าน้องพูดเรื่องธรรมะมาห้าหกเจ็ดแปดขวบเนี่ย มันพิสูจน์ได้โดยการที่ผู้ที่เขามีวิปัสสนากรรมฐานแล้วเขาทำในสภาวะที่ต้องเรียกว่าจิตสื่อจิตอะคือเรื่องของจิตอะเขาทำได้เป็นอย่างดีแล้วเขารองรับเขายอมรับในความเป็นน้อง
ใครยอมรับ
นะคะมันเกิดการยอมรับแล้วคุณก็เลยเห็นภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาพที่เขานับถือในความเป็นน้องเขาเรียกน้องว่าอาจารย์เขาไหว้น้อง
ใครยอมรับกลุ่มแค่นี้กี่คนน่ะยอมรับเอาถามจริงคุณแม่ถามจริงๆคนที่ยอมรับมีกี่คน อย่าให้ย้ำเลยนะ แค่ช่องผมอ่ะนะครับผมคนติดตามไม่เยอะเท่ากับคุณแม่เลยนะ เอาจริง เออ เอาจริงนะ หลายๆช่องรวมกันเนี่ยของผมแพ้นะ นะครับ แต่ถ้าวัดกันดูเนี่ยนะ ขนาดช่องผมเล็กๆนะ ผมว่าของผมคนที่เห็นต่างเยอะกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ เยอะกว่าขาดเลยอะนะครับ ลองวัดดูไหมล่ะ ไม่ต้องไปเอาสื่อนะ ถ้าเอาสื่อนี่ไม่ได้เลยนะ ยิ่งไปเอาของพี่หนุ่มเนี่ย คนกดไลค์ให้พี่หนุ่มเป็นแสนนะครับนึกออกไหมอืมอีซอขยี้ข่าวโพสต์ คนกดไลค์อีซอขยี้ข่าวแบบหลักหมื่นหลายหมื่น เห็นไหมครับ เออ ส่วนของเราคนกดไลค์หลักร้อย หลักสิบ จะบอกว่า จะบอกว่าอะไร คนยอมรับนะครับ โอ้โห เอาอะไรคิดนี่เนาะ
ตรงนี้คุณมีบ้างหรือยังนะคะ ถ้าคุณไม่มีอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าพยายามคืออย่าเลยค่ะ คือมันเราเราไม่อยาก
อย่าบอกว่าไม่มี ถ้าแบบ ถ้าเป็นผมนะ ผมมีคนเชื่อเนี่ยเยอะอยู่นะ เอาจริงเวลาผมพูด อืม แต่คือไม่ได้พูดเพื่อจะมาแข่งอะไรนะ คือแบบ คือความรู้แบบงูปลาปลาอย่างผมอะ เอาคนยังมี ยังมีคนมาเชื่อเลย อ่ะ ลองเปิดโหวตดูไหมล่ะ <laughs> เลยครับ เอาวัดกันที่คนยอดกดไลค์เนี่ยอะ เออ นะครับ นะ โอ้ยนะครับผมปวดกระบาลจริงๆนะครับ เปิดโหวตกันเลย เปิดโหวตแบบเปิดโหวตจริงๆนะ เออ มันถึงจะรู้ไง ชัดเจนเลยนะ
อ๋อเป็นความริษยานะแต่เราไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะเวลาชอบนะเราชอบพูดว่าทำไมต้องให้เด็กอ่ะแล้วมันสิทธิของเขาไหมอ่ะถ้าเขาจะยอมรับน้องเป็นครูยอมรับในคำสอนที่ที่น้องสามารถมามาทำให้เขากระจ่างได้อ่ะแล้วคุณจะเป็นอะไรกันนักหนาเราก็ไม่เข้าใจอ่ะเออจะเป็นอะไรกันนักหนาเราไม่เข้าใจ
เป็นอะไรครับ ทุกท่านเป็นอะไรถามหน่อยจริง
แล้วพอพอใครเห็นต่างจากคุณนะคุณบอกว่าใครเห็นต่างจากเราเราฟ้องไม่ใช่นะคุณเข้าใจผิดนะ
เป็นอะไร เหรอ
คนที่เห็นต่างกับเรามีเยอะแยะแล้วเห็นต่างแล้วเข้ามาหาน้องนะคะมาสอบถามน้องมาพูดคุยกับน้องจนสุดท้ายอ่ะเขายอมรับในความเป็นน้องอันนี้คือความคิดเห็นต่างแล้วมานั่งคุยกันนะคะแต่ไม่ใช่คุณเห็นต่างแล้วคุณมาทำในสิ่งที่เป็นความจริงให้เป็นความเท็จอันนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าเห็นต่างค่ะเขาเรียกว่าใส่ร้ายให้ร้ายคุณต้องแปลความให้ให้ออกก่อนนะคะเออ
ปฏิโท
ใช่มันคนมันคนละอย่างกันเนาะแล้วถามว่าน้องเนี่ยอายุเท่านี้น้องไปทำอะไรน้องไปทำอะไรที่คนแบบโอ้โหแบบ
น้องไม่ได้ทำอ่ะแต่คุณน่ะทำยังโมโหโตอยู่บ่ยังโมโหจะขวางอยู่ไปเดียวนี่ฮะน้องไม่ได้ทำอะไรเลยแต่พ่อกับแม่ทำอะไรแอดมินทำอะไร ผมตอบผมได้ไหมอันเนี้ย อันนี้ถามนะเนี่ย ตอบได้ไหม พ่อกับแม่ทำอะไร แอดมินทำอะไร เออ เนี่ย ตอบได้หรือเปล่า แค่นั้น
อะไรขนาดนั้น <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง
สอนคนให้ปฏิบัติธรรมสอนคนให้วิปัสสนา
แถไป
ก็ก็คล้ายๆ
เออาก็บอกว่าสอนคนให้วิปัสสนาก่อนหน้านี้สอนคนให้ว่าเป็นอนาคามี เป็นลูกพระพุทธเจ้า เออ เป็นบุตรบุญธรรมพระโพธิสัตว์กวนอิม อันโน้นนี่นั่นนะครับ ผมอีกหลายๆอย่างนะครับ เออ เนาะ มาเปลี่ยนการสอนไวจังเลยนี่เหรอ
ถ้าเปรียบเสมือนตำราหรือตำราเนี่ยเปรียบเสมือนแผนที่เนี่ยแล้วการปฏิบัติคือการเดินทางนะครับมันถ้าเปรียบแบบนี้ก็หมายว่าการที่เราดูแผนที่หรือดูตำราเนี่ยก็คือดูให้รู้ผังก่อนดูให้รู้แนวทางก่อนเสร็จปั๊บการที่เราจะเข้าถึงหรือเราจะมีประสบการณ์ในการเรียนรู้แล้วก็เอานำมาใช้ได้เนี่ยเราก็ต้องเดินทางหมายว่าพอเราดูแผนที่เราก็ต้องเดินทางตามแผนที่แต่ในละเรารู้อยู่ว่ามัน ปลายทางเนี่ย ต้นทางมันไปจากไหนแล้วก็ปลายทางมันมันจะไปถึงไหนเนี่ยเรารู้แต่การที่เราจะได้ประสบการณ์คือเราต้องลงมือในการเดินทางเองตามแผนที่ที่ที่เห็นเพื่อไม่ให้เราหลงทางการอ่านตำราหรืออ่านคำสอนหรือพระไตรปิฎกก็เหมือนกันเราอ่านเพื่อให้เรารู้แนวทางก่อนแต่มันจะสำลิดผลได้เนี่ย เราก็ต้องนำสู่การปฏิบัติความหมายคืออย่างนี้แล้วในการ ในการเดินทางเนี่ยเอ่อมันก็ต้องมีการอธิบายความว่าเอ้ยเมื่อเมื่อเราเจอประสบการณ์ระหว่างทางเนี่ยเราเห็นอะไรเราก็ต้องมีการอธิบาย ประสบการณ์การการการเดินทางของเราอ่ะก็เปรียบง่ายๆแบบนี้ครับในการปฏิบัติธรรม
เออ
น้องไนซ์ลาออกจาก
งูงูปลาปลานะครับผม แต่ละคนเอาจริงนะ เอาจริงนะ ความรู้เรื่องพระไตรปิฎกนี่งูงูปลาปลากันทั้งนั้น ผมบอกเลยนะครับผม เออ เฮ้ย ผมเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหมเนี่ย เอาจริงนะ ทุกท่าน เป็นไง ฟังแล้วเป็นยังไงครับทุกท่าน ดุดันไหม ก็ต้องดูกันในศาลอีกแหละนะครับ เราก็รอศาลพิพากษาแหละว่าเนี่ย คดีที่เขาแบบฟ้องกันเป็นเป็นยังไง แล้วก็ในส่วนของสำนักพุทธจะว่ายังไง แล้วก็มติของมหาเถรสมาคมเนี่ยนะครับ ผมจะส่งผลยังไงบ้าง เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปสวัสดีครับ